เอาล่ะครับ ก็ขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยครับวันนี้แล้ววันนี้อ่ะก็คือถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองประมาณนั้นให้กับทางด้านสหรัฐนะครับ ก็คือผมอัดวันที่สหรัฐชนะอาร์เจนตินาถูกไหมในเกม Exhibition Match เว้ยว่าเออโอเคชนะแล้ว ผมก็วันนี้จะพาทุกคนไปย้อนรอยกันสักหน่อยว่าในปี 2012 เนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเรียกได้ว่าขย่มหรือว่าเถลิงบัลลังก์แชมป์โอลิมปิกเนี่ยมันมีเส้นทางยังไงกันบ้างนะครับ แล้วประสบความสำเร็จได้ยังไง ผู้เล่นชุดนั้นเนี่ยมีใครบ้างและสุดยอดขนาดไหน โอเค ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกันเรื่องนี้นั่นซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยครับก็ต้องขอสักหน่อย ขอโฆษณาสักหน่อยนะครับ เสื้อยืดสีขาวดำ Kobe Bryant ยังอยู่นะฮะตอนนี้ยังอยู่ก็สามารถสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ก็ช่วยมาอุดหนุนช่องกันหน่อยนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเลื่อนลงไปใต้ description ด้านล่าง แล้วก็กดลิงก์ไปถึง Facebook เสร็จแล้วก็สามารถ inbox เข้ามาหาแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด sub กันให้ด้วยนะครับ เอาละฮะ เริ่มแรกกันก่อนเลยนะฮะ เราจะไปตรวจสอบกันก่อนครับว่าทางด้าน roster หรือว่าผู้ที่มาเล่นในปี 2012 นั้นนะมีใครกันบ้างฮะ เริ่มด้วยจากทางด้านคาร์เมโลแอนโทนีฮะ ทางด้าน Kobe Bryant เนาะ ทางด้านเซนเตอร์เป็นทางด้านไทสันแชลเลอร์ แล้วก็ทางด้าน anthony davis นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงทางด้านเควินดูแรนต์ james harden อันเดรอิกูดาล่า แล้วก็ LeBron james แต่ยังฮะ ยังไม่หมดเท่านั้นยังมีทางด้านเควินเลิฟเนาะ ซึ่งในปีนี้ก็ติดมาด้วยถูกไหมมี chris paul รัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็ทางด้าน deron williams ครับ พอเรามาดูตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าชุดนั้นเนี่ยมีทั้งไซส์ มีผู้เล่นที่เป็นแบบว่าเด่นเกมรับ มีผู้เล่นที่แบบตัวสูงใหญ่ มีผู้เล่นที่เป็นเซนเตอร์ มี point guard มืออาชีพ เรียกได้ว่าแบบ คือมันครบครันมาก ๆ ในการเลือกทีมนี้มาคือแบบ โอ้ สุดยอดอะผมไม่แปลกใจว่าทำไมมันถึงชนะนะครับ รวมถึงตอนนั้นเนี่ย head coach เป็นไมค์คริเชฟกี้เนาะแล้วก็มี assistant coach อย่างเนทแม็กมิลแลนนะครับ ที่เป็นโค้ชฮอคให้ตอนนี้เนาะทางด้านไมค์ดีแอนโทนีจิมโบเฮมนะฮะ แล้วก็มีทีม physical อย่างดอนโรเบิร์ตแล้วก็มีเทรนเนอร์อย่างโจเซฟชาร์ปนะฮะ โอเค ก็เท่านี้คงพอเนาะในการพูดถึงเกริ่นซะก่อนว่า เฮ้ย มีใครมาเล่นบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวกันเลยดีกว่า ถ้าจะให้พูดถึงความสุดยอดนะครับ มาดูอันนี้ก่อนดีกว่า ในเกมโอลิมปิกในปี 2012 เนี่ยนะครับ ทางด้านอเมริกาชนะรวด 8 นัดครับ รวมถึงมีmargin หรือว่าความห่างของแต้มเฉลี่ยแล้วทุกเกมนะครับ อยู่สูงถึง 32.1 แต้ม เพราะฉะนั้นมันสุดยอดมากครับ โอลิมปิกในลอนดอนครั้งนั้น เราได้ถามว่าเกมบุกในยุคนั้นเนี่ยทางด้านอเมริกาฮะ สุดยอดแค่ไหนก็คือมีค่าเฉลี่ยนะครับ ตลอด 8 เกมเนี่ย อยู่สูงถึง 115.5 แต้มต่อเกมเว้ย ซึ่งเรียกได้ว่ามันโหดมากๆนะ เพราะว่ามันเพิ่มจากปี 2008 ก็คือ Olympics ครั้งก่อนอะมากขึ้นถึง 9.3 แต้มต่อเกม แสดงว่า โอ้โห การบุกมัน improve มาก ๆ ซึ่งเอาจริง 115.5 แต้มต่อเกมเนี่ย มันคือสูงสุดเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลนะครับ ในการเล่นของสหรัฐใน Olympics เพราะว่าอันดับ 1 คือไม่ใช่ทีมไหนเลยฮะ นั่นก็คือ Dream Team ในปี 1992 นั่นเองที่สามารถทำไปได้ถึง 117.3 แต้มต่อเกมนะครับแล้วในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับมีถึง 5 คนเลยนะครับที่สามารถทำแต้มเป็น double digit ได้นะครับในค่าเฉลี่ยตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เว้ยแล้วมีจาก 9 นะครับถึง 12 ผู้เล่นที่สามารถทำได้มากกว่า 5.5 แต้มต่อเกมอีกด้วยซ้ำนะครับมาพูดถึง 3 เกมแรกก่อนครับ ในเกมแรกเนี่ยทางด้านฝรั่งเศสนะครับต้องแพ้ให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกาไป 98-71 นะครับ ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยดูแรนทำไป 22 แต้ม ส่วนเกมถัดมาเนี่ยครับก็ต้องเจอกับทางด้านตูนิเซียครับ ซึ่งชนะไป 110-63 แล้วไอ้110 เนี่ย 80 แต้มมาจากผู้เล่นตัวสำรองทั้งนั้น ซึ่งไอ้ผู้เล่นตัวสำรองของสหรัฐในยุคนั้นเนี่ยก็คือตัวจริงทุกคนเลยครับในชุด NBA ถูกไหมซึ่งเกมที่น่าสนใจมากที่สุดครับเป็นเกมไหนไม่ได้เลยนั่นก็คือเกมที่ชนะไนจีเรียไป 156-73 แต้ม บ้าไปแล้ว ซึ่งมันคือการสร้างสถิติครับ ที่ทีมหนึ่งเนี่ยสามารถทำแต้มได้สูงขนาดนั้น นั่นก็คือ 156 แต้ม เป็นอันดับหนึ่งเลยครับใน Olympics ที่ทำได้เนาะแล้วในเกมนั้นเนี่ยทางด้านของคาร์เมโลแอนโทนีครับยังสร้าง single game record นั่นก็คือทำไปถึง 37 แต้มนะครับ โดยที่เล่นไป 14.29 นาทีเท่านั้นฮะ คือบ้าแล้วยิง 3 แต้มอะลง 10 จาก 12 ลูก คือ 3 เกมแรกคือยิ่งเล่นยิ่งดีมากๆนะครับพอมาเจอเกมถัดมาฮะ ก็คือทางด้าน USA เนี่ยต้องเจอกับทางด้านลิทัวเนียนั่นเองครับ ซึ่งใน quarter ที่ 4 เนี่ยลิทัวเนียนำอยู่นะครับ 82-80 แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเรามีคนนี้ครับทางด้าน LeBron James เลบรอนลงมาปุ๊บเปลี่ยนเกมเลยฮะเขาทำ 9 แต้มนะครับจาก 20 แต้มที่เขาทำได้ในนัดนี้ ซึ่งทำให้ทีม USA เนี่ยสามารถพลิกชนะทางด้านลิทัวเนียไปได้ครับ เรียกว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะ และสุดท้ายเนี่ยสหรัฐชนะลิทัวเนียไปได้ 99-94 ซึ่งน่าจะเป็นนัดแรกเลยฮะที่ต้องเจอความยากลำบากขนาดนี้ในทัวร์นาเมนต์ปี 2012 นั่นเองครับพอมาเกมถัดมาครับนั่นก็คือการเจออาร์เจนตินานั่นเองครับ ซึ่งใน quarter แรกเนี่ยก็สูสีนะครับ สกอร์อยู่ที่ 34-32 แล้วก็จบ half time นะครับก็คือนำอยู่แต้มเดียวเท่านั้นครับ 60-59 ครับ แต่ทว่าฮะในช่วง quarter ที่ 3 มันเหมือนระเบิดลงครับระเบิดลงใส่อาร์เจนตินาเพราะว่าทางด้านเควินดูแรนต์ฮะซัด 3 แต้มรัวๆบูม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 นะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห ระเบิดฟอร์มมากๆทำให้แต้มเนี่ยหนีห่างอาร์เจนตินาไปเรื่อยๆเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นที่ฟอร์มดีมากๆนะครับ อย่าง james harden เควินเลิฟแล้วก็คนอื่นๆ รวมถึง Kobe Bryant ด้วยซ้ำนะครับ แล้วสุดท้ายก็สามารถชนะทางด้านของอาร์เจนตินาไปได้ 126-97 แต้มนั่นเอง ทีนี้ก็มาถึงรอบถัดไปนะครับ นั่นก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่ต้องเจอกับทีมอย่างออสเตรเลียนั่นเอง ซึ่งในเกมนี้ทางด้าน LeBron James ฮะระเบิดพลังเพราะว่าโชว์ triple double ไปครับ 11 แต้ม 14 rebound แล้วก็ 12 assist กันเลยทีเดียวครับ รวมถึง 20 แต้มจากไบรอันด้วยนะฮะ ซึ่งในเกมนี้ก็ยังมีช่วงหนึ่งนะครับที่ทางด้านของ USA เนี่ยระเบิด 3 แต้มใส่เข้าไปตุ้ม 4 ลูกรวดนะฮะเลยทำให้สามารถสร้าง span ความห่างในเกมขึ้นมาได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับทางด้าน USA ก็สามารถชนะออสเตรเลียไปได้ครับ 119-86 แต้มนั่นเองนะครับ ทีนี้มาถึงรอบรองกันแล้วฮะ ในเกมที่ต้องเจอกับอาร์เจนตินาครับ ก็คือเหมือนวนกลับมาเจอกันใหม่นี่แหละในรอบรองนะครับ ซึ่งในเกมนี้ต้องขอขอบคุณครับทางด้านเควินดูแรนต์ครับ ที่สามารถยิง 3 แต้ม แล้วก็สามารถทิ้งระยะห่างไปได้นะ แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ย ในครึ่งแรกก็บอกได้เลยว่ามันก็คือเกมที่สูสีแหละ แต่พอครึ่งหลังก็เอาอีกแล้วครับทางด้านสหรัฐอเมริกาเริ่มที่จะยิง 3 แต้มเข้ามือ เล่นประสานงานกันดีมากๆ รวมถึงการช่วยเหลือจากผู้เล่นคนอื่นๆนะครับทางด้านเควินดูแรนต์ใช่ไหมที่เป็นตัวนำคาร์เมโลแอนโทนีทางด้าน LeBron James หรือว่าจะเป็น Kobe Bryant ก็ตามครับเรียกได้ว่าเข้าฟอร์มกันมากๆ แล้วเจมส์เนี่ยเล่นดีมากๆครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้มากๆ คือการยิง 3 แต้มครับ ยิงไป 42 ครั้งด้วยกันนะฮะแล้วลงไปถึง 18 ลูก เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ 3 แต้มดีขนาดนี้ก็เอาชัยชนะไปเลยครับ และมาถึงเกมสุดท้ายครับ นั่นก็คือรอบชิงชนะเลิศกับทางด้านสเปนคู่รักคู่แค้นนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเกมนี้สูสีกันมากๆนะครับ ย้ำว่ามากๆเลยทีเดียว และเป็นการ rematch ใน Olympics ปี 2008 ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าจะแบ่งเป็นช่วงเนี่ยก็คือในช่วง quarter แรกนะครับ ทางด้านสหรัฐนำอยู่ 35-27 แต่ทั้งหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งแรกคือทางด้านสเปนเนี่ยเล่นดีมากๆ แล้วก็ทำให้แต้มของสหรัฐเนี่ยนำอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้น รวมถึงช่วงเริ่มต้นใน quarter ที่ 4 ด้วยที่เป็น 83-82 ครับ แต่ว่าทางด้าน chris paul เนี่ยในช่วง quarter ที่ 4 ก็ control เกมไว้ได้ มีทั้งการส่ง และมีการยิง 3 แต้ม ซึ่งทำให้สหรัฐเนี่ยนำไป 6 แต้มครับ ในตอนที่เหลือ 8 นาที 46 วิ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางทีมก็เริ่มที่จะประคองเกม แล้วก็สามารถเข้าป้าย win ไปได้ในที่สุดนะครับโดยในเกมนั้นเนี่ยทางด้าน LeBron James นะครับมีถึง 19 แต้ม 7 rebound เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านไบรอันเนี่ยเสริมไปอีกครับ 17 แต้ม ส่วน chris paul เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเล่นดีมากๆนะครับ โดยทำไปถึง 11 แต้ม และการควบคุมเกมของเขาเนี่ยเยี่ยมยอดจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือเส้นทางของผู้เล่น Olympics ชุด 2012 นะครับของสหรัฐอเมริกาที่สามารถคว้าเหรียญทองไปได้นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าในตอนนั้นนะครับ ผู้เล่นของอเมริกาเนี่ยครบเครื่องมากๆ ทั้ง small forward ทั้ง SG ทั้ง PG PF รวมถึงทางด้าน center ครับ ที่แม้ว่า center เนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าการเล่นเป็นทีมนะครับ แล้วก็การทะลวงการยิง 3 แต้มมันโดดเด่นจริงๆครับ โดยเฉพาะมิสเตอร์คาร์เมโลแอนโทนีเนี่ยครับที่น่าจะได้ฉายาว่ามิสเตอร์โอลิมปิกไปแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย แกแม่นจริงๆครับพอเล่นโอลิมปิกทีไรคือฉายแววตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ คือมันคือการรวมตัวที่สุดยอดมากๆ แล้วก็น่านับถือมากๆ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยครับเราต้องรอดูรอชมกันเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกไปได้หรือเปล่า แม้ว่าการแข่ง Exhibition Match จะลุ่มๆดอนๆ แต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าทางด้านโค้ชป๊อปเนี่ยน่าจะแก้ไขทันแล้วก็ไปสนุกแล้วก็มันมากๆ ในเกมโอลิมปิกรอบจริงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปนิดหน่อยเนี่ย ก็อาจจะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ